สวัสดีครับพวกผมนะฮะโตโตทอยนะฮะอ่ะคลิปนี้มาส่งมอบงานนะฮะสำหรับตัวรถโมเดลนะฮะหกล้อนะครับอีซูซุนะครับตู้ทึบนะฮะของ เจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะสุโขทัยนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวแม่นะครับงานเป็นงานพาร์ทวูดนะความยาวของตัวรถนะครับอยู่ที่ สี่สิบสอง เซนนะครับตัวรถจะมีความกว้างอยู่ อ่านะตัวรถมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เซนโดยประมาณนะครับ นี่นะครับตัวรถนะครับมีความกว้างประมาณ สิบสาม เซนความสูงของเขาก็จะอยู่ประมาณ สิบห้า เซน สิบหก เซนประมาณนี้นะครับตู้ก็จะสูงหน่อยนะฮะตามแบบของลูกค้าอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับอ่าเป็นงานพาร์ทวูดนะฮะสำหรับตัวนี้ครับล้อเป็นล้อเรซิน นะฮะล้อเนี่ยเป็นล้อเรซินนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ นี่ ส่วนตัวลูกนะครับก็จะเป็นตัวงานพาร์ทวูดเหมือนกันนะครับตัวลูกก็จะมีพ่วงลักษณะอย่างนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดฝาดู อ่าด้านหลังนะฮะก็สามารถที่จะเปิดนะครับเปิดได้ นะครับเปิดพ่วงได้แบบนี้เลย นะครับเปิดแล้วก็ใส่ของข้างในได้นะครับ ตามแบบของลูกค้าเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ ปิดฝาได้นะฮะทะเบียน เจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์สอง สุโขทัย นะครับล้อด้านหลังก็จะเป็นเรซินแล้วก็มีผนังกั้นนะครับ อ่านะดูด้านท้ายของตัว อ่าแม่กันบ้างนะครับแม่ก็สามารถที่เปิดตู้ได้ อ่าเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ใส่ของเข้าไปข้างในนะครับ ตัวนี้บังคับไม่ได้นะครับเป็นงานโมเดลนะฮะ ก็จะมีลักษณะนี้ นี่นะครับ นี่คือตัวรถนะครับที่จะส่งมอบงาน นะเป็นลักษณะประมาณนี้ สั่งทำจากรูปของที่ลูกค้าให้มานะครับคันจริง นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลย ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ โอเคครับใครอยากได้ประมาณนี้หรือว่างานสเกลประมาณนี้นะครับสามารถที่จะส่งตัวรถจริง อ่าเข้ามาได้เลยนะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ